สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mitsubishi Galant ตัวนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ เป็นรถนำเข้า เครื่องยนต์หัวฉีด สองพัน ซีซี ตัวท็อป สีสวย ภายในสะอาด พร้อมขับขี่เดินทางไกลได้สบาย เสียดายนะ คันนี้ ล้อแม็กไม่ครบครับ มีแค่สามวงเท่านั้น อีกวงหนึ่งไม่มี ตามหายากอยู่เหมือนกันมั้งครับ ลายแบบนี้ ก็ลองดูครับ เผื่อใครสนใจ แอร์เย็น เพลงมีฟัง คันนี้ใช้น้ำมันล้วนครับ เป็นเกียร์ออโต้ ภาษีหมดปี หกหก เล่มทะเบียนพร้อมโอน ดูรถได้ที่หน้าวัดหนองบอน อำเภอนิคมพัฒนาซอย ห้า จังหวัดระยองครับ ท่านที่สนใจมองหารถรุ่นนี้อยู่ก็สามารถติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว